นี่คือข้อมูลที่ผมได้จากการเข้าไปทดลองเล่น Far Cry 6 เวอร์ชัน demo กว่า 3 ชั่วโมงที่โดยรวมแล้วผมประทับใจมาก และถ้าวัดกันแค่สิ่งที่ได้เจอตอนเล่นมันก็มีโอกาสสูงมากๆที่ Far Cry ภาคนี้อาจจะเป็นภาคที่มีระบบการเล่นที่ละเอียดที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยก็ได้ ทั้งนี้ผมไปเจออะไรบ้างและมีข้อคิดเห็นยังไง EXP วิดีโอนี้ The Moof มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันครับเอาล่ะก่อนเริ่มคุณผู้ชมก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเนื้อเรื่องนะครับเพราะผมจะไม่แตะเลยเราจะคุยกันแค่ระบบเกมเท่านั้นซึ่งลำดับการเล่นที่ผมได้ทดสอบจะมีด้วยกัน3ช่วงช่วงแรกก็จะเป็นช่วงที่เริ่มเรื่องที่เราจะได้เลือกเพศของตัวละครก่อนจะเข้าสู่เหตุการณ์ในตอนแรกของเกมครับช่วงที่2จะเป็นช่วงที่เราเข้าสู่กลุ่มต่อต้านที่จะให้เริ่มเรียนรู้ระบบพื้นฐานต่างๆรวมทั้งภารกิจที่จะค่อยๆท้าทายขึ้นเรื่อยๆและสุดท้ายจะเป็นช่วงเวลาที่เราอาวุธค่อนข้างครบมือแล้วโดยประสบการณ์ที่ได้ผมขอเล่าแบ่งเป็นหมวดหมู่แบบนี้ก็แล้วกันครับ ข้อแรกก็คือวิธีการนำเสนอและตัวละครต่างๆคุณผู้ชมที่เป็นแฟน Far Cry เล่นฉากแรกปุ๊บจะรู้เลยว่านี่คือเรื่องราวแบบฉบับของ Far Cry มันมีลายเซ็นมีเอกลักษณ์บางอย่างที่ชัดเจนมากๆความน่าติดตามความกดดันและสิ่งท้าทายที่รออยู่คือแรงกระตุ้นให้เราอยากดำเนินเนื้อเรื่องต่อนอกจากนั้น character design โดยเฉพาะลักษณะนิสัยของ NPC แต่ละคนก็เป็นที่น่าจดจำตามแบบฉบับของเกมเกมนี้ ข้อที่ 2 กราฟิก ผมเอาเรื่องนี้มาแชร์ก่อนเพราะมันเห็นได้ชัดที่สุดแล้วนะครับว่าเกมในภาคนี้มีกราฟิกในส่วนของฉากต่างๆที่ละเอียดขึ้น พื้นผิวของภูมิประเทศ สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ระบบกลางวันกลางคืน หรือว่าพวกองค์ประกอบทางธรรมชาติต่างๆ ก็ทำให้ยารานั้นชวนค้นหาและให้ความรู้สึกที่สมจริงกว่าเกมภาคที่ผ่านๆมา ผมยกตัวอย่างรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เช่นพื้นดินธรรมดานะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีทั้งที่เป็นดินแห้งๆ ดินที่มีน้ำขังเล็กน้อย ระบบก็มีการสะท้อนของแสงและเงา หรือว่าจะเป็นพืชพันธุ์ต่างๆ ก็มีคละแบบเพื่อให้ผู้เล่นสัมผัสได้ว่านี่คือเกาะเขตร้อนจริงๆ ข้อที่ 3 Weapon and Gunplay อย่างแรกที่ตะลึงกับภาคนี้ก็คืออาวุธที่อัดมาเยอะกว่าภาค 5 หลายเท่า ในหน้าจออาวุธจะแบ่งหมวดหมู่ปืนเอาไว้ให้นะครับ ทั้งปืน Assault Rifle Sniper Rifle Shotgun ธนู หรือว่าปืนยิงระเบิด ซึ่งปืนแต่ละประเภทก็จะมีแยกย่อยลงไปอีก ยกตัวอย่างแค่ Assault Rifle ก็จะมีทั้งในส่วนของปืนธรรมดาทั่วไปแล้ว 13 แบบ แต่ยังไม่นับปืนที่มีลักษณะเฉพาะหรือว่า Unique Assault Rifle อีกนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความหลากหลายของปืนเลยครับ นอกจากนั้นรายละเอียดของระบบปืนก็คือเรายังสามารถเก็บของเก็บทรัพยากรในฉากมาพัฒนาปืนที่เรามีให้โหดขึ้น เช่นติด silencer ติดศูนย์เล็งอะไรทำนองนี้เข้าไป ฉะนั้นความลึกของระบบปืนถือว่าจุใจแน่นอนครับ ทีนี้ในแง่ของการ play ผมอาจจะเก็บเกี่ยวข้อมูลได้ไม่เยอะตอนที่เล่นนะครับ มารู้เอาตอนดู footage ก็เลยได้คำตอบว่าศัตรูกับปืนที่เราใช้จะมีส่วนที่เชื่อมโยงกันครับ ผมยกตัวอย่างภารกิจที่เราจะต้องบุกเข้าไปขโมยไอเทมบางอย่างมาจากป้อมปราการของข้าศึก ตัวเอกจะยืน scout จากหน้าผาที่อยู่ใกล้ๆ โดยเกมภาคนี้ไม่ได้ใช้กล้องส่องทางไกลแล้วนะครับ แต่เราจะเปลี่ยนเป็นกล้องมือถือแทน ให้คุณผู้ชมสังเกตว่าเวลาเรา mark ศัตรูมันจะมีข้อความขึ้นมาบอกด้วยว่า ทหารเหล่านี้อ่อนแอต่อกระสุนแบบไหน หรือว่าพวกเขามี buff อะไรให้กับทหารคนอื่นที่อยู่ใกล้ๆบ้าง นอกจากนั้นในช่วงที่เรายิงต่อสู้ศัตรูที่ยิงเข้าหัวจะตายทันที แต่ถ้ายิงโดนบริเวณอื่นเราก็จะมาวัดกันที่จุดแข็งจุดอ่อนของศัตรูคนนั้นกับอาวุธและกระสุนที่เราใช้ มันเลยไม่แปลกที่เราจะได้เห็นเกจเลือดของพวกมันนะครับ นั่นก็แปลว่าถ้าใช้อาวุธที่แพ้ทางศัตรู การยิงให้ล้มก็จะยากขึ้น กลับกันนะครับ ถ้าอาวุธที่เราใช้เป็นจุดอ่อนของศัตรู มันก็จะทำให้เราทำ damage ได้ไวกว่า ระบบการ play และอาวุธจึงเป็นสิ่งที่ผู้เล่นจะต้องทำความเข้าใจ ซึ่งผมชอบนะ มันมีกลิ่นอายของการพัฒนาตัวละคร และก็การเลือกปืนในแนวทางการเล่นแบบ RPG ที่สอดแทรกเข้ามาในระบบเกมที่เป็น First Person Shooting ส่งผลให้เราต้องใส่ใจอาวุธของเรามากยิ่งขึ้นครับ ต่อกันที่ข้อที่ 4 อิสระในการเล่น ผมยกตัวอย่างฉากยึดป้อมปืนอันเดิมเลยครับ การเล่นในภารกิจนี้จะสะท้อนระบบทางเลือกให้กับผู้เล่นได้ตั้งแต่วิธีที่เราจะบุกเข้าไป คือผมได้ลองตั้งแต่ใช้ sniper ยิงจากระยะไกล ใช้วิธี stealth หรือแม้แต่เส้นทางที่จะใช้ลอบเข้าไปก็มีหลายจุดให้เลือก เช่น zipline จากด้านข้าง จะบู๊เข้าไปตรงๆ จะร่อนไปกับร่มชูชีพ หรือว่าถ้ามีเรืออยู่ใกล้ๆ จะมาทางน้ำผมว่าก็คงทำได้แน่นอน จากนั้นเมื่อบุกเข้าไปได้แล้ว คุณผู้ชมก็ยังสามารถเลือกแนวทางการเล่นทั้งไปแบบเงียบๆ โดยไม่ฆ่าใครเลย หรือจะเป็นตัวเลือกในวิธีการสังหารศัตรูนะครับ เช่น Stealth Kill ที่ภาคนี้ดีไซน์ฉาก melee kill มาหลายแบบเลยครับ รับรองว่าสะใจสายโหด กลับกันถ้าไม่ชอบลอบฆ่าระยะใกล้จะใช้ปืนที่ติด silencer มาแอบยิงไปทีละคนก็ทำได้ ฉะนั้นอิสระในการทำ mission ต่างๆ ก็ถือว่าเป็นจุดเด่น และคงความเป็น Far Cry เอาไว้ได้อย่างครบถ้วนครับ ข้อที่ 5 Supremo และ Special Weapon นอกจากปืนทั่วไปแล้วตัวเกมยังมีอาวุธพิเศษที่คุณผู้ชมบางท่านน่าจะเคยได้เห็นใน trailer ตัวแรกมาแล้ว ซึ่งอาวุธพิเศษเหล่านี้จะเกิดจากการประยุกต์ใช้สิ่งของที่มีเอามาดัดแปลงเพื่อต่อสู้ศัตรูครับ ใน demo ผมจะได้ลองปืนพิเศษ 3 แบบได้แก่ปืน Flamethrower ที่เพื่อนเราเรียกมันว่า Tostador ปืนยิงตะปู แล้วก็ท้ายสุดก็คือปืนแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จยิงได้ในขณะเดียวกันอาวุธประเภท Supremo ก็เป็นเหมือนการโจมตีพิเศษเป็นเหมือนท่าไม้ตายที่ดานี่ตัวเอกของเกมแบกติดหลังเอาไว้ครับ Supremo ก็จะมีให้เลือกใช้ด้วยเช่นกัน ซึ่งที่ผมได้ทดสอบก็จะมี Exterminator ที่เป็นอาวุธยิงระเบิดออกไปรัวๆ กับอีกอันที่เป็นการปล่อยพลังงาน EMP ออกไปรอบๆครับ แน่นอนครับว่าทั้ง Supremo และ Special Weapon ก็สามารถ Modify ได้เหมือนอาวุธประเภทอื่นๆอีกด้วย ข้อที่ 6 ชุดและเครื่องแต่งกาย ภาคนี้เราจะมีชุดเครื่องแต่งกายให้เก็บสะสมด้วยนะครับ ตั้งแต่ส่วนหัวเสื้อผ้า กางเกง ถุงมือ รวมทั้งพวกเครื่องประดับต่างๆ ทั้งนี้เครื่องแต่งกายก็ไม่ได้มีเอาไว้เท่ๆนะครับ แต่ว่ามันจะมี buff พิเศษเพิ่มให้ เช่นเพิ่มปริมาณกระสุนที่พกติดตัว buff ทนไฟเมื่อใช้อาวุธที่ติดไฟครับ นอกจากนั้นชุดแต่งกายก็ยังมีระบบ set item ด้วยนะครับ เช่นชุดกันไฟก็จะมีเซตเต็มยศของมันอยู่นั่นก็แปลว่าถ้าใส่ครบทุกชิ้นก็จะป้องกัน damage จากไฟได้สูงสุดอะไรทำนองนั้นเลยข้อสังเกตก็คือชุดที่ผมเห็นในหน้าจอเมนูก็จะมีกว่า 20 แบบ ฉะนั้นคุณผู้ชมจะสนุกกับการตามหาชุดให้ครบเซตกันแน่นอนครับ ข้อที่ 7 ทางเลือกในการเดินทาง อย่างที่ทราบกันนะครับว่า Far Cry เป็นเกม Open World ที่ให้อิสระกับผู้เล่นอย่างเต็มที่ และ Ubisoft ก็เป็นทีมพัฒนาที่เชี่ยวชาญเกมแนวนี้มากๆ ส่งผลให้การเดินทางภายในเกาะยารานั้นมีตัวเลือกเยอะเลยนะครับ คุณผู้ชมสามารถไปไหนมาไหนได้ทั้งทางบกลงน้ำหรือว่าเหินเวหา ตัวเลือกบนบกก็มีตั้งแต่เดินเท้า ขับรถประเภทต่างๆ หรือแม้แต่ขี่ม้าก็ปรากฏมาให้เป็นตัวเลือกใหม่สำหรับเกมภาคนี้การโดยสารทางน้ำก็มีเรือประเภทต่างๆให้หยิบมาใช้ คือมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่าพิกัดเป้าหมายที่ต้องไปถ้าขับรถมันดูลำบากกว่า สุดท้ายก็เลยโดดลงแม่น้ำครับฉกเรือมาคันหนึ่งแล่นไปตามเส้นทางน้ำออกทะเลแล้วก็วกกลับเข้าฝั่งถึงไวแถมสะดวกดีด้วยในขณะเดียวกันการเดินทางทางอากาศก็มีทั้งฮอ มีเครื่องบินเล็ก หรือการใช้ร่มชูชีพและวิงสูทเพื่อเป็นตัวเลือกครับทว่าการบินเหนือน่านฟ้าในเกมภาคนี้ไม่ได้ปลอดภัยแบบภาค 5 แล้วนะครับ เพราะยาราโดนยึดอำนาจด้วยเผด็จการที่พร้อมยิงเครื่องบินแปลกปลอม ฉะนั้นการบินจะต้องเช็คเส้นทางให้ดีว่ามันผ่านพื้นที่สีแดงที่มีอาวุธต่อต้านอากาศยานหรือเปล่า เพราะถ้าแหลมเข้าไปนิดเดียวนะครับไม่เกิน1นาทีโดนสอยร่วงลงมาบนพื้นแน่นอนกลับกันนะครับถ้าเราจำเป็นจะต้องผ่านเส้นทางนั้นจริงๆผู้เล่นก็จำเป็นจะต้องเข้าไปทำลายปืนยิงเครื่องบินให้พังซะก่อนนะครับจึงจะเอาเครื่องขึ้นได้ปลอดภัยเห็นไหมครับว่า Far Cry 6 นั้นใส่รายละเอียดเข้าไปเยอะกว่าเก่าพอสมควรเลยครับ เอาละครับต่อไปข้อที่ 8 ข้อสุดท้ายภารกิจที่มีมิติมากขึ้นใน demo จะมี mission หลักและ side mission ให้ทำนะครับแต่ผมจะเน้นเล่นไปที่ภารกิจหลักมากกว่าซึ่งก็ต้องบอกว่าภารกิจของเกมในภาคนี้มีรายละเอียดที่เยอะกว่าเดิมผมยกตัวอย่าง 3 ภารกิจที่ผมประทับใจให้ฟังตามลำดับแบบนี้ครับภารกิจแรกเราจะต้องเข้าไปเผาทำลายฟาร์มพืชมีพิษให้หมดช่วงแรกจึงเป็นการเผาทุกอย่างให้ราบคาบทว่าในระหว่างนั้นเมื่อศัตรูรู้ตัวมันจะไม่ได้มีแค่ทหารในนั้นที่เข้ามาขัดขวางแต่เราจะเห็นศัตรูที่เป็นกำลังเสริมขับรถเข้ามาจัดการเราอีกด้วยภารกิจที่ 2 จะเป็นการนำทางให้เราขึ้นไปบนเขาเพื่อตามหาพันธมิตรคนหนึ่งครับภารกิจนี้เราจะต้องใช้เบาะแสภาพในมือถือตามหาพิกัดที่จะเริ่ม mission โดยการปีนขึ้นไปด้านบนจากนั้นขั้นตอนการปีนก็จะผสมผสานไปด้วยการกระโดดการไต่เชือกการโรยตัวลงมาหรือว่าการเหวี่ยงตัวเองไปพร้อมกับเชือกครับวิธีเล่นในฉากนี้ก็ทำให้เราได้พักจากการยิงมาลองเล่นในแนวทางของ Jumping Puzzle พักสายตากันบ้างครับซึ่งส่วนตัวผมว่าโอเคเลยนะอย่างน้อยมันก็เพิ่มมิติในการเล่นได้ดีนอกจากนั้นระหว่างสำรวจเราจะได้เจอกับแลนด์มาร์คสำคัญที่ตัวเอกจะเอาภาพในสมาร์ทโฟนมาเทียบกับของจริงพร้อมกับบทสนทนาบทบรรยายที่ทำให้เราได้เห็นอารยธรรมบนเกาะยาราที่ยังหลงเหลือเอาไว้จนมาถึงช่วงเวลาตามเนื้อเรื่องในเกมนั่นเองครับ เอาละครับส่วนภารกิจสุดท้ายใน demo อันนี้ก็คือโหดสุดเลยครับเราจะต้องบุกเข้าไปช่วยตัวประกันบนเรือผู้เล่นจะนั่งฮอเข้าไปแล้วค่อยกระโดดร่มเพื่อแทรกซึมขึ้นไปบนเรือให้ได้เอาง่ายๆว่าแค่ตอนขึ้นเรือก็เจ๋งแล้วเพราะเราจะลงน้ำก่อนแล้วค่อยว่ายขึ้นไปหรือว่าจะห้าวเป้งแบบผมโดดลงไปบนเรือเลยก็ยังได้ครับจากนั้นเราจะต้องเก็บทหารบนนั้นแล้วเข้าไปช่วยตัวประกันซึ่งสิ่งที่ผมทำผิดพลาดไปก็คือผมลืม scout ก่อนโดดลงมาครับนั่นทำให้เราไม่รู้พิกัดศัตรูสุดท้ายก็เลย stealth ได้ไม่นานเปลี่ยนมาเป็นยิงบวกกันแทนทว่าภารกิจยังไม่จบแค่นั้นนะครับเนื่องจากเมื่อช่วยตัวประกันได้แล้วเครื่องบินทิ้งระเบิดจะบินเข้ามาโจมตีเราจะต้องหาทางทำลายมันให้ได้ผมก็เลยเข้าไปในป้อมปืนแล้วก็ยิงสอยเครื่องบินเหล่านั้นลงมาแต่ยังครับยังไม่ได้จบแค่นี้ ฉากนี้ก็เดือดอีกคุณผู้ชมครับ เราจะโดดลงน้ำว่ายไปขึ้นเรือพันธมิตร จับปืนกลบนเรือแล้วฝ่าทุ่นระเบิดกับยิงสกัดเรือไล่ล่ากระทั่งขึ้นฝั่งมาได้ในที่สุด ฉะนั้นทั้ง 3 ภารกิจก็จะมีรายละเอียดที่หลากหลาย มีความลึกขึ้นมากกว่าที่จะให้เราเข้าไปฆ่าทุกคนแล้วกลับออกมานั่นเอง ทั้งหมดที่เล่ามาก็ต้องย้ำกับคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับว่าตัวเกมที่ผมได้ลองเป็นเวอร์ชัน demo และยังมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆอีกหลายจุดที่ไม่ได้หยิบเอามาเล่า ทั้งนี้ผมขอสรุปเป็นภาพรวมท้ายสุดกันแล้วกันนะครับว่า หลังจากที่ได้เล่นสิ่งที่ผมชอบใน Far Cry 6 ก็คงจะเป็นเรื่องระบบปืน ระบบชุดแต่งตัวที่มีตัวเลือกเยอะและยังปรับแต่งได้ โลกของเกมที่ถูกออกแบบให้มีแลนด์มาร์คที่ชวนให้เราอยากเข้าไปสำรวจ เพราะนอกจาก mission แล้วระบบ treasure หรือว่าสมบัติก็เป็นอีกองค์ประกอบที่ถูกใส่เข้ามาในแผนที่ หรือว่าจะเป็นระบบภารกิจในเกมที่มีความลึกมากขึ้น ไม่ใช่แค่ให้เราเข้าไปยิงให้หมดแล้วจบ แต่มันมีมิติของการเล่นในรูปแบบที่ปรับเปลี่ยนไปตามเนื้อเรื่องและสถานการณ์ของเกม เอาละครับ Far Cry 6 มีกำหนดการวางจำหน่ายในวันที่ 7 ตุลาคมนี้นะครับ โดยจะลงให้กับ PC PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One แล้วก็ Xbox Series ส่วน The Moof ไม่พลาดแน่นอนนะครับ เอาละท้ายสุดถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของเรานะ ส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
รสชาติหอมหวานของชัยชนะ หลังจากที่เธอปลดปล่อยคนจากทรราชได้ มัน
โคตรสนุก
โอ้แล้วก็กฎข้อสุดท้าย กองโจรที่ดีต้องมีเพื่อนไว้เคียงข้างเสมอ ก็เพื่อ ไว้เป็นกำลังใจ